ครั้งแรกพี่ก็กะว่าจะเป็นห้องแอร์ธรรมดา เราก็เสียดายลมค่ะ ถ้าเราเป็นห้องปิดธรรมดาลมจะไม่ผ่านเลย พี่ก็เลยมองว่าอยากจะได้เป็นแบบ เลื่อนเปิดแบบนี้ เราก็ไปเสาะแสวงหาว่า บานเฟี้ยมเนี่ยมันมีที่ไหนบ้าง รู้จักเฮียครั้งแรกเนี่ยในเพจในเว็บก่อนดีกว่าเลยโทรไปถามเขาอยู่ไหน แล้วก็เลยขอเข้าไปดูในพื้นที่เขา แล้วมันก็ทำให้เราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆของสินค้าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะแล้วมันตรงใจก็คือทั้งเรื่องคุณภาพของวัสดุเนี่ยมันโอเคมากเลย มันแข็งแรงอย่างที่เขาโฆษณาจริงๆเลยอะรูปลักษณ์ของมันคือสวยเป็นใกล้เคียงกับธรรมชาติ มีลูกค้าหลายคนมาเนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นงานอลูมิเนียม ฝนตกก็ น้ำไม่เข้าค่ะ ค่ะ ดีค่ะ น้ำไม่เข้าไม่ซึมไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ระบบรางเนี้ยค่ะไม่ มันโอเคอะคือห่วงเรื่องบานตกพวกงานไม้จะเป็น เวลาใช้มันไม่ smooth อะแต่อันเนี้ยใช้ดี เลื่อนมือเดียวได้เปิดปิดสบาย